All New D-Max นะฮะ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่มาต่อจากไฟข้าวหลามตัดนะฮะจะแบ่งเป็น 2 ช่วงนะ 4 ปีแรกจะเป็นเครื่อง 2.5 กับ 3,000 กระบะเกียร์ธรรมดา 5 เกียร์ จะมาเป็น 6 เกียร์ก็คือ 4 ปีท้ายที่เป็น Minor Change 16 17 18 19 เพราะฉะนั้นเนี่ยขอพูด part แรกก่อน part ที่เป็นเครื่อง 2 ตัวแรกเนี่ย 3,000 เนี่ยส่วนใหญ่จะไปเป็นพวก4ประตูยกสูง เช่น V-Cross หรือ Highlander นะฮะก็มีกลุ่มเล่นประมาณนึงแหละก็เล่นได้ก็เครื่องก็อึดถึกทนอะไรเหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหาอะไร พอมา 2.5 ตัวที่ขายดีคือตัวเตี้ย cab เตี้ยเกียร์ธรรมดาแล้วต้องล้อกระทะด้วยนะ จะไม่ซื้อล้อแม็กกันเพราะว่าพวกนี้เป็นรถสายนักวิจัย เข้าใจคำว่านักวิจัยไหมคือซื้อมาแล้วอยู่ไม่สุขอ่ะคือมันพวกนี้ซื้อมาแล้วมันจะต้องมีความเชื่อที่ว่าเฮ้ยวิศวกรโรงงานพวกมึงอ่ะคำนวณมาผิดหมดเลยกูศึกษามาเป็นอย่างดีล้อมันต้องอันนี้พวงมาลัยมันต้องอย่างนี้เครื่องยนต์มันต้อง remap อย่างงี้คือเป็นรถสายนักวิจัย ซึ่งส่วนใหญ่ร้อยละ 50 ก็ไปอยู่สนามแข่งเปลี่ยนฝากระโปรงหน้าเป็นคาร์บอน Kevlar เนาะต้อง remap ต้องจูนเครื่องเนาะนะฮะแต่ถ้าเดิมๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ใช้ดีแหละเครื่องยนต์อึดถึกทนอะไรหาง่ายอะไรถูกไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับจะมามีปัญหานิดหน่อยตอน minor change ล็อตแรกๆปี 16 ที่เจอบ้างนะก็เช่นพวกแบบเป็น 1.9 เนี่ย 1.9 ล็อตแรกๆมีปัญหาควันดำกว่าปกติบ้างในบางคันแต่ใช้งานได้แต่ว่าแค่ปล่อยควันดำเยอะผิดปกติเท่านั้นเองเนาะซึ่งขายไปขายมาจริงๆเนี่ยนะฮะเท่าที่จับดูลูกค้าจะชอบกระบะ 5 เกียร์มากกว่าเกียร์ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาระหว่าง 5 เกียร์กับ 6 เกียร์ผมรู้สึกว่าสมมุติว่าลูกค้ามาเจอปี 15 ที่เป็นกระบะ 5 เกียร์กับ 16 1.9 เนี่ยส่วนใหญ่ยอดขายจะวิ่งไป 2.5 มากกว่าขายไปขายมาราคาจะทับกันจะเหลื่อมๆกันเนาะเท่าที่ถามดูเนี่ย 1.9 บางทีถ้าเกิดว่าบรรทุกเยอะหรือขึ้นเขาเยอะๆเนี่ยแรงอาจจะไม่พอคือถ้าวิ่งทางราบเนี่ยไม่ต่างนะฮะถ้าคุณแบบไม่ได้ตั้งใจจะไปขนของหนักหรือว่าวิ่งขึ้นเขาอะไรเงี้ยวิ่งทางราบ 1.9 ก็อาจจะประหยัดกว่าเลยนะความแรงพอกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าโดยออร์แกนิกแล้วอ่ะเครื่องใหญ่มันได้เปรียบกว่าเพราะฉะนั้นคนก็เลยอาจจะรู้สึกว่าอ่ะเผื่อๆแล้วกันเผื่อๆรับงานหนักได้ด้วยขึ้นเขาด้วยก็จะเลือก 2.5 ไปนะฮะแล้วก็คนไทยอาจจะคุ้นกระบะ 5 เกียร์มากกว่าเพราะว่า 1.9 อย่างหนึ่งที่ผมอาจจะไม่ค่อยชอบคือเกียร์ 1 กับเกียร์ 2 มันจะตีกันหมายความว่าพอเป็น 6 เกียร์ปุ๊บเนี่ยออกเกียร์ 1 ก็อืดไปพอออกเกียร์ 2 แรงก็น้อยไปมันก็เลยจะแบบสับสนนะว่าจะออก 1 หรือออก 2 ดีในบางจังหวะมันก็เลยรู้สึกบางทีผมก็คุ้นกับกระบะ 5 เกียร์มันขับง่ายกว่านะครับเรื่องอื่นไม่ค่อยเจออะไรนะฮะเดี๋ยวดูราคาก่อนนะครับอาการประจำรุ่นอย่างอื่นผมไม่ค่อยเจออะไรถ้าได้เครื่องเดิมนะเราไม่พูดถึงไอ้พวก remap นะพูดยากบางทีก็โมกันมาจนแบบพูดยากก็ถือว่ายังเล่นได้เป็นกระบะมหาชนรุ่นหนึ่งเลยนะครับ
19 ศรีปกรณ์รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ร้านอยู่ถนนกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานคร อยากตีราคาส่งรูปรถมาได้เลยที่ inbox ของเรา